ในลักษณะของปราสาทครับปราสาทในยุคโบราณมีทั้งศิลปะแบบ จามศิลปะแบบขอม เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าปราสาทแต่ละปราสาท เป็นศิลปะขอมและศิลปะจามแตกต่างกันยังไงครับอาจารย์
อ๋ออันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับ ข้อที่หนึ่งให้ดูที่วัสดุก่อสร้างก่อน จามเนี่ย เขาส่วนใหญ่จะเป็นอิฐเผาครับ ที่ใช้หินทรายเนี่ยเฉพาะขอบประตูอันที่หนึ่งนะตัวถ้าเป็นปราสาทขอมที่เราเห็นในทุกวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นศิลาแลง บวกกับ หินทราย แต่ปราสาทของจามถ้าไปดูที่เมือง นู่นครับที่แถวดานังแถวเมืองอะไรครับว่าหมีเซิน
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอิฐเผา เพราะว่าจามเนี่ยเขารับอารยธรรมมาจากอินเดีย
อืม
อินเดียเนี่ยชอบอิฐเผามาก
ครับผม
อันนี้อันที่หนึ่งนะอันที่สอง ให้ดูจากศิลปะครับศิลปะจามกับขอมเนี่ยต่างกันสิ้นเชิงถ้าดูเผินๆเหมือนกันแต่มีอันหนึ่งที่ผมชี้แล้วเนี่ยไม่มีใครเถียงผมแม้แต่คนเดียว ขอม รูปสลักของขอมที่เขาเรียกว่ารูปแบสลีฟที่เป็นนูนต่ำเนี่ย มีแต่เรื่องการ ลบกันเดินทับกันแสดงอำนาจอย่างนี้แต่ไม่มีเรื่องของเพศ
อืม
การไล่ลำของขอมนั้นเป็นการไล่ลำในเชิงอ่อนช้อยแต่ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีเรื่องของการสื่อทางเพศแต่จามเนี่ย เขาเป็นลูกเลี้ยงของอินเดีย
อืมเขามีความเชื่อ
เขามีความเชื่อในเรื่องกามสูตรฉะนั้นถ้าไปดูครับ ที่ปราสาทอิงฮังจะมีรูปสลักการร่วมเพศ ซึ่งเขาไม่ได้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ
อืม
เพราะถือว่าเป็นศิลปะ
ครับ
ขอมไม่มีครับ
อืม
ผมไม่เคยเห็นขอมเนี่ยสลักเรื่องราวที่เกี่ยวกับทางเพศแต่จะเป็นเรื่องของลบราฆ่าฟันแสดงอำนาจความเชื่อแล้วก็กองกำลังติดอาวุธนี่คือสิ่งที่สองที่ต่างกัน
อืม
คราวนี้พอมาสิ่งที่สามครับ จามเนี่ย การแต่งกาย ถ้าไปดูรูปสลักนะ ไปดูที่ปราสาทบายน
อืม
เขาจะมีรูปของ กองทัพเรือเนี่ยสู้กัน
ครับ
ระหว่างจามกับขอมจามเนี่ยเขาจะมีหม
โอ้
วกที่มันไม่เหมือนขอมแต่ขอมเนี่ยเขาจะเป็นหัวจุกอยู่ข้างหลังคือผมเกลี้ยงๆแล้วนุ่งผ้าสมโพธิผ้าเตี่ยวเสื้อไม่ใส่
อืม อืม
มีอาจจะมีสะพายอะไรเนี่ยแต่จามเนี่ยเขาจะมีหมวกแล้วก็มีหนวดคือจามเนี่ยเขามีเชื้ออินเดียมากกว่าขอมจะมีหนวดมีเคราครับ
ผม ไว้หนวดอืม
ฉะนั้นถ้าไปดูรูปสลักเนี่ย จะไม่เหมือนกัน
อืม
คราวนี้หลายคนก็งงๆนะ หลายครั้งเนี่ยจะมีรูปคนจามเนี่ยไปขี่ช้างอยู่กับขอม
ครับผม
ทำไมเป็นอย่างนั้นมีคนถามอีกมีครับจามเนี่ยเขาก็เป็นนกสองหัวเหมือนกันนะ
อืม
จามบางคนเนี่ยก็ไปเข้ากับขอม คณะมาช่วยขอมรบกับจามก็มี ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกครับ มอญส่วนหนึ่งก็เข้ากับพม่า
อืม
มอญส่วนหนึ่งก็มาเข้ากับกรุงศรีอยุธยา
มาอยู่กับไทย อืม
ฉะนั้นไม่แปลก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยรูปสลักจามเนี่ยจะไม่เหมือนขอมเห็นชัดเจนเลยมีหมวกมีหนวดมีเคราส่วนขอมนั้นหัวโล้นๆนุ่งผ้าเตี่ยวเห็นไหมครับนี่คือการ ต่างชัดเจน ถ้าท่านฟังผมแล้วลองไปดูว่าจริงไหมท่านไปสังเกตด้วยตัวท่านเองครับ
รายการลุยผ่านเลนและชมรมอารยธรรมสกลนครสโมสรโรตารี่สกลนครก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดนะครับเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าถัดไปซึ่งจะเป็นเรื่องราวที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้รายการลุยผ่านเลนและคณะของเราก็ขอลาท่านไปแต่เพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ